สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์ รถถังและยานยนต์ทางการทหารจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวของยานพาหนะพิเศษ และอยากรู้รายละเอียดลึกๆ วันนี้คุณมาถูกที่แล้วครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังหลักของรัสเซียที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับอย่างมากในหลายสนามรบ รถถังคันนี้มีชื่อว่า T-80BV ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่พัฒนามาจากตระกูล T-80 ที่โด่งดังและยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน รถถังรุ่นนี้มีทั้งประวัติการใช้งานจริง เทคโนโลยีที่น่าสนใจและราคาที่หลายคนอยากรู้ T-80BV นั้นถูกออกแบบขึ้นในช่วงสงครามเย็น โดยเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจาก T-80 รุ่นแรกจุดเด่นที่สำคัญคือการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาระเบิดแบบ ERA หรือที่เรียกกันว่า Explosive Reactive Armor ทำให้ตัวถังและป้อมปืนมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆถือว่าเป็นการอัปเกรดที่สำคัญในยุคนั้น เครื่องยนต์ของ T-80BV ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊สกำลังสูง ทำให้รถถังรุ่นนี้มีสมรรถนะการเคลื่อนที่ที่เร็วและคล่องตัวมากกว่า T-72 และ T-64 ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลปกติความเร็วสูงสุดสามารถวิ่งได้มากกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพพื้นที่ที่ยากลำบาก ปืนหลักที่ติดตั้งใน T-80BV คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและที่พิเศษไปกว่านั้นคือสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้ด้วยทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมายทั้งรถถังและอาวุธหนักของศัตรูในระยะไกล ระบบควบคุมการยิงของ T-80BV ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นในยุคนั้น โดยมีระบบเลเซอร์วัดระยะและกล้องเล็งกลางคืน ช่วยให้ลูกเรือสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ในส่วนขององค์การป้องกัน T-80BV ใช้เกราะแบบผสมผสานและติดตั้งเกราะ ERA KONTAKT 1 ที่ช่วยลดความเสียหายจากการโจมตีของอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มโอกาสรอดให้กับลูกเรือได้เป็นอย่างดี ลูกเรือของรถถังรุ่นนี้ประกอบด้วย 3 นาย คือผู้บังคับการรถถังพลยิงและพลขับเนื่องจากระบบบรรจุกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้พลบรรจุเหมือนรถถังรุ่นเก่าๆ ถ้าเราพูดถึงการใช้งานจริง T-80BV ถูกใช้งานโดยกองทัพโซเวียตในอดีตและต่อมาโดยกองทัพรัสเซีย ปรากฏตัวในหลายสนามรบไม่ว่าจะเป็นในยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางรวมไปถึงในสงครามล่าสุดบางพื้นที่ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นรถถังที่หลายประเทศยังให้ความสนใจอยู่ สำหรับเรื่องของราคานั้นขึ้นอยู่กับสภาพและการอัปเกรดที่ได้รับ แต่โดยเฉลี่ยแล้วราคาของ T-80BV ในตลาดอาวุธมือสองอยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ไปจนถึง 3 ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 55 ล้านบาทถึง 110 ล้านบาทต่อคันราคานี้ถือว่าถูกกว่ารถถังรุ่นใหม่ๆอย่าง T-90 หรือ T-14 อมาตาแต่ก็ยังคงมีความสามารถเพียงพอสำหรับหลายประเทศที่ต้องการกำลังรบในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังยุคใหม่ แม้ว่า T-80BV จะดูเก่าไปบ้างแต่ด้วยการปรับปรุงเกราะและระบบควบคุมการยิง รถถังรุ่นนี้ก็ยังคงใช้งานได้จริง และเป็นภัยคุกคามสำหรับศัตรูที่ประมาท สิ่งที่ทำให้หลายคนยังสนใจ T-80BV คือการที่มันมีสมดุลระหว่างราคา สมรรถนะและความทนทานถึงแม้จะไม่ได้ทันสมัยที่สุดแต่ก็ยังถือว่าเป็นรถถังที่คุ้มค่า โดยเฉพาะประเทศที่ไม่ต้องการลงทุนสูงเกินไปกับรถถังรุ่นใหม่ สุดท้ายนี้ T-80BV คือหนึ่งในตำนานรถถังของรัสเซียที่ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์และยังคงถูกนำมาใช้งานในบางกองทัพทั่วโลก ถือว่าเป็นหลักฐานขององค์การออกแบบที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคสงครามเย็น นี่คือทั้งหมดที่เราอยากเล่าให้คุณฟังเกี่ยวกับ T-80BV ทั้งเรื่องประวัติความสามารถและราคาหวังว่าคุณจะได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับรถถังรุ่นนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า I see you next video.